ก่อนจะไอ้นี่เรามาดูไอ้นี่ไหมเชฟเรามาดูเชฟไหม เรามาดูเชฟกันไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดเชฟกระทะเหล็กให้ดู เดี๋ยวผมจะเปิดเชฟกระทะเหล็กให้ดู ใช้บอกกูได้เดี๋ยวในแค่นี้โต ทำไมค้างวะ ไอ้เหี้ยทำไมมันกระตุกวะเนี่ย
ได้ครับ
ทำไมกระตุกวะ อันนี้มันกระตุก มาเรามาดูเชฟกระทะเหล็กกันครับ อันนี้คือเชฟคนนี้ส่งตรงมาจาก ประเทศนอกเลยนะครับ ส่งตรงมาจากประเทศนอก คนนี้ไม่ธรรมดา ผมบอกเลย ว่าเชฟคนนี้คือโนหนึ่ง ดูนะครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแต่ผมหนักซ้ายนะ
ได้ครับพร้อมกันครับผมเอาตบ ช้อนโยนแล้วก็รับ
เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามันมีอะไรหลุดมาหรือเปล่านึง <laughs> อ่ะคุณมาดูเชฟนะครับคุณมาดูเชฟคุณมาดูเชฟต่อ อ่ะตะกี้นี่ลวกไปแล้วนะอันนี้รอบสอง ตะกี้นี่ลวกไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้คือรอบสอง
เดี๋ยวเมื่อกี้ลองเดี๋ยวนี้เอาจริงนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปครับ
อันนี้เชฟกระทะตี <laughs> เชฟกระทะตีรอบสองแตกเหมือนเดิม เฮ้ย หัวจะปวด ไหนไปดูสิว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ก่อนนะตรงไม่เอา
เอ้า